ตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลครับงวดวันที่1กันยายน2567ครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่ The Magic Code นะครับอยู่ผมหมอแมนพลังเลขนั่นเองครับกับวันนี้ตรวจการบ้านกันนะครับหลังจากสลากออกนะในแต่ละงวดแล้วก็มาพบเจอพูดคุยกันสักหน่อยหนึ่งนะตรวจการบ้านกันว่า เลขที่หมอแมนให้ไปนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะ <laughs> ใครสอบ ผ่านใครสอบตก <laughs> ใครเป็นเด็กหลังห้องไม่ยอมนะ ไม่ยอมทำข้อสอบหรือเปล่าหรือใครเป็น เด็กเรียนดี เด็กเรียนดีเด็กเรียนท็อปนะฮะก็มาตรวจการบ้านกันซะหน่อยการบ้านนะวิชานะครับคิดเลขแม่น <laughs> เขามีแต่คิดเลขเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคณิตศาสตร์วิชาของหมอแมนนี่ก็ วิชาคิดเลขแม่นนะครับ นะอ่ะก็อ่ะเดี๋ยวนี่ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะขึ้นให้ตรงนี้ปึ้ง <laughs> นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ <laughs> สุขสมหวังกันหรือเปล่า นะครับนะก็ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับประจำวันที่1กันยายนนะครับ2567นะครับ รางวัลที่1ครับรางวัลที่1 199606นะครับ199606เลขหน้า3ตัว173แล้วก็220นะครับเลขท้าย3ตัวนะครับ094แล้วก็388นะครับส่วนรางวัลเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลครับได้แก่94นะครับ94นะครับโอ้โห <laughs> วันนี้มี หลายจุดหลายประเด็นที่ให้พูดคุยกันนะครับอย่างสูตร เอาสูตรที่ว่า เข้ากันแบบปังๆเห็นๆด้วยว่าจะเรียกว่าสูตรไม่ได้ก็เป็นเขาเรียกว่าการคำนวณตัวเลขจากดวงดาวนะครับที่ก็ท่านอาจจะ ไม่รู้ใครนะเคยทำมั่งหรือเปล่านะแต่หมอแมนทำตรงนี้มา5ปีแล้วนะครับน่าจะเป็นเจ้าแรกๆนะครับสำหรับ การให้เลขแบบนี้นะครับก็เป็นเลขเด่นดาวดี12ราศีนะครับเป็นเลข ประจำราศีของแต่ละราศีนั่นเองนะครับปรากฏว่านะเข้าไปทั้งหมด5ราศีนะครับในงวดนี้นะครับ โอ้โหเปลี่ยนฉากใหม่แล้วปังๆเลยนะครับมาผลงานแบบว่าตะพื้ตะพือ <laughs> นะครับ เข้าไปทั้งหมด5ราศีนะครับนะอย่างราศีพฤษภนะครับราศีพฤษภเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับที่2ด้วยนะจัดไว้ว่าเป็นราศีที่จะรับทรัพย์อันดับที่2นะครับเลขให้ไปคือ056นะครับปรากฏว่า เข้าเลข06ด้านบนนะครับ06นะครับ2ตัวด้านบนนะครับ ราศีมิถุนครับราศีมิถุนเนี่ยหมอแมนจัดไว้อันดับ3นะจัดไว้อันดับ3จัดอันดับนะแล้วก็เลขมาให้เลขเนี่ยให้ไป439นะครับปรากฏว่ามา94อันนี้มา เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเลยนะครับมา94นะครับราศีกรกฎกรกฎนี่หมอแมนจัดอันดับไว้อันดับ5นะครับว่าจะรับทรัพย์นะครับกรกฎปรากฏว่า เลขเข้าเนี่ย06นะครับหมอแมนให้ไป206เนาะเลขเข้า06เป็น2ตัวด้านบนนะครับ ราศีตุลราศีตุลเนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับนะแต่ว่าเลขเนี่ยมาเลขหมอแมนให้ไป149ปรากฏว่ามา94เลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาล แล้วก็อีกราศีหนึ่งราศีพิจิกนะพิจิกก็ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับแต่เลขมาเลขที่ให้ไปคือ056ปรากฏว่ามา06นะครับก็เป็น2ตัวด้านบน เข้าไปทั้งหมด5ราศีนะรอบนี้นะนะครับ <laughs> โอ้โหแล้วก็นะ <coughs> แทบจะไอเลย <laughs> แล้วก็ยังมีเฉียดเฉียดอีกเยอะนะครับเราขอไม่พูดถึงแล้วกันที่มันเฉียดเฉียดไปนะครับ ชุดต่อมาคือเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับเลขนำโชคตามวันเกิดนะครับปรากฏว่าชุดแรกที่เข้าไปคือคนวันอังคาร คือเข้าไปทั้งหมด3วันเกิดด้วยกันนะรอบนี้เข้าแบบปังๆเลยอลังการมากๆนะครับ นะคนวันอังคารเนี่ยหมอแมนจัดไว้นะครับในคลิป5วันเกิดรับทรัพย์เนี่ยจัดไว้อันดับ2นะครับคนวันอังคารนะ จัดไว้ว่าอันดับ2มีเกณฑ์จะรับทรัพย์นะครับปรากฏว่า เลขมา3ตัวนะครับเลขมา3ตัวนะครับคนวันอังคารนะครับก็คือรางวัลเลขหน้า3ตัวนะครับเลขหน้า3ตัว173หมอแมนให้เลขคนวันอังคารไป137 137นะครับแล้วก็บอกเสมอว่าอย่าลืมไปกลับนะกลับไม่ได้ครบ6กลับนะครับเมื่อครบ6กลับแล้วเนี่ย แต่ละชุดไม่ว่าเลขจะออกมาสลับกันตรงไหนเนี่ย ท่านจะถูกแบบตรงนะถูกแบบ3ตัวตรงนะครับ ก็ปรากฏว่าเลขที่ให้ไป137นะครับมาเลขหน้า3ตัว173นะครับโอ้โหอันนี้3ตัวแตกนะครับโอ้นะแล้วก็นะวันเกิดต่อมาก็คือผู้ที่เกิด วันเสาร์นะครับวันเสาร์เนี่ยหมอแมนไม่ได้จัดอันดับเอาไว้นะครับตัวหมอแมนเองก็เกิดวันเสาร์นะครับเราไม่ได้จัดอันดับไว้แต่ปรากฏว่าเลขมานะครับเลขที่ให้ไปคือ479ปรากฏว่าเลขมา94นะครับเลขท้าย2ตัวสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขมา94นะครับแต่ก็บอกกันเสมอนะครับว่าไม่ว่าท่านจะถูกจัดอันดับเอาไว้หรือไม่ได้ถูกจัดอันดับเอาไว้เนี่ยให้ซื้อเลขตัวเองติดเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อมันมานะติดปลายนวมไว้ซะหน่อยนะครับหมอแมนก็ชื่นชมสมอุรา <laughs> นะครับสุขสมหวังกับเลข94นะครับแบบงงๆนะเพราะว่าก็ไม่ได้จัดอันดับเอาไว้แต่ซื้อเลขตัวเองไว้ทุกงวดนะครับนะก็สุขสมหวังกันไปนะครับ แล้วก็ไฮไลท์เลยนะครับก็คืออีกวันหนึ่งคือผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ หมอแมนจัดไว้อันดับที่1นะครับ นะสำหรับผู้ที่ วันเกิดที่จะรับทรัพย์นะครับจัดไว้อันดับที่1นะครับวันศุกร์คนวันเกิดวันศุกร์เลขที่ให้ไปคือ149ปรากฏว่าเลขมา94นะครับ94รางวัลเลขท้าย2ตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเฮงเฮงปังปังนะครับ แล้วก็แม่นยำ <laughs> นิดนึงนิดนึงนะครับก็มีเข้าตรงอันดับบ้างไม่ตรงบ้างนั่นแหละครับเป็นเรื่องธรรมดาแต่รอบนี้มันตรงนะครับก็มันเข้าเยอะนะครับก็ <coughs> นำมาพูดมาคุยกันงวดไหนไม่เข้าหมอแมนก็บอกว่าไม่เข้านะก็มาบอกกันตามตรงว่าหลุดไปนะครับโบไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่เลขถ้างวดไหนเข้าก็มาบอกมากล่าวกันนะครับก็มาเขาเรียกว่าเคลมเป็นเครดิตกันซะหน่อย <laughs> นะครับ แล้วก็นะครับใน สูตรต่อมาก็คือ เลขดาวเด่นนะครับ เลขดาวเด่นเนี่ยนะแทบจะไม่เคยหลุดเลยนะครับนะหลุดน้อยมากๆนะเพราะว่าเลขให้ไป6ตัวเนาะ ปรากฏว่าเข้า อันแรกคือ2ตัวด้านบนก็คือ06นะครับ06นะครับสังเกตว่าเลข0เนี่ยนะหมอแมนเนี่ยจัดวางตามตำแหน่งเอาไว้แบบนี้เลยนะครับนะที่บอกนะงวดที่คลิปที่แล้วนะคลิปเลขดาวเด่นจากราศีใครยังไม่ชมก็ลองไปชมย้อนหลังดูนะครับหมอแมนก็บอกว่าจัดวางไว้ตำแหน่งนี้นะครับเป็นตำแหน่งหลัก10ด้านบนนึกออกไหม เป็นตำแหน่งหลัก10ด้านบนนะครับอันนี้ใช้หลักการทางโหราศาสตร์เลยนะ เป็นหลัก10ด้านบนครับปรากฏว่าเลข0มาหลัก10ด้านบนครับเป๊ะเลยนะครับ ตรงเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ส่วนเลข6เนี่ยหมอแมนชอบแต่ว่าไปชอบด้านล่างนะครับ อันนี้ วางผิดนะ <laughs> เพราะว่าเขามาด้านบนนะครับเขามาหลักหน่วยด้านบนแต่ถูกหลักเป็นไงถูกหลักของเขาที่หมอแมนวางไว้คือหลักหน่วย นะปรากฏว่ามาหลักหน่วยจริงแต่ผิดตำแหน่งไปหน่อยนะครับตำแหน่งเนี่ย เลขเขามาด้านบนเนาะแต่หมอแมนวางไว้ตำแหน่งด้านล่างไปเก็งด้านล่างนะครับปรากฏว่าเลขมาด้านบน06นะครับอันนี้ก็ถือว่าเข้านะเลขด้านบน2ตัวนะครับ แต่ว่าเลขที่มาด้านล่างเนี่ย ปรากฏว่ากลายเป็นเลข6กลับหัวนะครับ เขาสับขาหลอกนะเลข6กลับหัวครับก็คือเลข9นะครับแล้วมา94ซึ่งเลข4เนี่ยเป็นเลขที่หมอแมนเนี่ยวางไว้แล้วชอบที่สุดเห็นไหมวางไว้ท้ายสุดนะครับแล้วก็เก็งไว้ว่าจะต้องมาหลักหน่วยนะครับมีโอกาสมาทั้งข้างบนและข้างล่างเห็นไหม เลขที่อยู่แถวกลางนะครับหมอแมนจะ นี่คือเลขที่มันมีโอกาสที่มาทางข้างบนและข้างล่างนะครับปรากฏว่าเขามาข้างล่างนะครับแล้วมาเลข94เลข4เนี่ยมาตรงตามตำแหน่งตามหลักเป๊ะเลยนะครับ นะนี่ที่วางไว้เนาะดาวเด่นจากราศีแล้วก็เลขที่หมอแมนชอบที่สุด ใครที่ดูในแถบชุมชนนะครับแล้วก็ติดตามกันในแฟนเพจ Facebook นะครับก็จะเห็นหมอแมนลงให้หรือแม้กระทั่งสมาชิกในกลุ่มนะครับก็จะเห็นว่าหมอแมนบอกนะครับว่าเลขที่ชอบสุดงวดนี้คือเลข4นะครับ นะครับอันเนี้ยก็ได้ข่าวว่า FC ก็บอกมาก็เรียกว่าค่อนข้างจะแหวกนะเพราะว่า หลายๆสำนักไม่ได้เก่งเลข4เลยนะครับ <laughs> แต่ไม่รู้สิเราชอบนะเพราะว่าเราอย่างที่บอกไปนะครับอ้างอิงตามดวงดาวนะครับที่หมอแมนบอกนะครับดาวพุธเลข4เนี่ยย้ายวันที่1กันยายนนะครับเมื่อตี 2ที่ผ่านมานะครับนี่คืออิทธิพลของดวงดาวนะที่ชัดเจนที่สุดนะฮะ ย้ายใกล้วันสลากออกที่สุดเห็นไหม แล้ว สลากมาครับ94ครับโอ้โห <laughs> สาแก่ใจนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งนะครับเลขยามนำโชคนะครับเลขยามเนี่ยนะครับเราก็ดูตามวันนะตามยามและตามดาวนะครับได้134นะครับแล้วก็จะมีชุดแผงนะ786แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าใครชื่นชอบเลขยามเนี่ยให้ยึดเอา6หลักนี้6ตัวนี้แล้วก็ยึดโยงกันนะจับแพะชนแกะกันนะครับปรากฏว่ามันไปตรงกับรางวัลเลขหน้า3ตัวนะครับก็คือ173เนาะรางวัลเลขหน้า3ตัวนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล นะครับ173นะครับนะไปเข้ารางวัลเลขหน้า3ตัว นะครับส่วนแล้วถ้าเกิด ตำแหน่งสำคัญล่ะ2ตัวบน2ตัวล่างมาไหมก็มาอยู่นะครับเพราะเลข4เนี่ยมาเห็นไหม เลข4ก็คือเลขดาวย้ายเห็นไหมนะก็เขามา94แต่ในนี้ไม่มีเลข9นะครับ ในนี้นะครับมีแต่เลข4แล้วก็แผงเป็น6นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่ายังตามมาตรฐานเนี่ยก็ยังเข้านะครับแล้วถ้านับเลขแผงคือเลข6ก็เข้าข้างบนด้วยนะ นะ4กับ6ก็เข้านะครับ ก็ตามนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเรามีหลายสูตรหลายศาสตร์เพื่อมาวิเคราะห์พิจารณาเนาะว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันได้เลขไหนมาบ้างนะฮะเราก็อาจจะจับเฉพาะเลขนั้นมาเล่นก็ได้คือไม่ต้องเล่นตามทุกสูตรก็ได้นะครับ นะครับ ประมาณนี้แล้วก็ สมาชิกในกลุ่มนะครับจะ ได้รับเนี่ยเลขเด่นประจำวันทุกๆวันนะครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฟรีกลุ่มหมอแมนพารวยเนี่ยเข้าฟรีนะครับมีสมัครขั้นตอนสมัครนิดหน่อยนะครับ หรือจะเป็นกลุ่มเฮฮาภาษาเลขเนี่ย อันนี้มีค่าบริการเขาเรียกว่าค่าสมาชิก555 บาทอยู่ได้ตลอดชีพนะครับจ่ายครั้งเดียวอยู่ตลอดชีพนะครับแล้วได้วอลเปเปอร์แถมฟรีให้ด้วยนู่นนี่นั่น ในกลุ่ม2กลุ่มนี้มีทั้งหมด3กลุ่มตอนนี้ กลุ่มฟรีมี2กลุ่ม จะได้เลขเด่นประจำวันทุกๆวันนะครับซึ่งก็ท่านเอาไปลุ้นหวยอะไรก็ได้ตามแต่ใจท่านแต่หมอแมนจะให้ข้อสังเกตว่าไอ้เลขเด่นประจำวันเนี่ยไอ้วันที่หวยไทยออกเนี่ยเลขเด่นประจำวัน ชอบมานะชอบมาเหลือเกินมาหลายงวดแล้วที่เลขเด่นประจำวันนะ กะเอาไปลุ้นเพื่อนบ้านนะแต่มาเข้าหวยไทยบ่อยมากๆนะครับ ในรอบนี้ก็เป็นเหมือนกันอีกนะครับเลขเด่นประจำวันที่หมอแมนให้ไปก็คือ14789เนาะจะคัดให้5ตัว14789ปรากฏว่า มา94 <laughs> มา94อีกนะครับ นะก็มีสมาชิกบางท่านก็ชื่นชอบในการนำเลขเด่นประจำวันเนี่ยมาลุ้นด้วยก็สุขสมหวังกันไปนะแบบงงๆนะครับเพราะว่า คนให้เนี่ยไม่ได้เจตนาว่าจะให้ไปเล่นหวยไทย <laughs> นะให้เลขเด่นประจำวันเนี่ยก็คือคุณเอาไปเล่นหวยอะไรก็ได้แหละ ในแต่ละวันเนี่ยคัดมาให้แล้ว5ตัวนะครับเอาไปเล่นได้ทุกหวยนะปรากฏว่ามีเพื่อนๆสมาชิกเอาไปเล่นหวยไทยด้วยเข้า94อีกนะโอ้ได้สตังค์อีก <laughs> ก็อ่ะคนมันจะเฮงเนาะ สมาชิกท่านอื่นจะไปเล่นยังอะไรยังไงแล้วแต่เทคนิคของแต่ละท่านนะครับหมอแมนก็บอกแนวภาพรวมให้นะครับ เลขเด่นประจำวันเข้า94อ่ะ นะครับแล้วก็ มันจะเป็น อีกอันนึงเนี่ยไม่ใช่สูตรไม่ใช่อะไรแต่ว่าหมอแมนชอบที่จะ หาเลขใกล้ตัว นะในชีวิตประจำวันนะ FC ในกลุ่มก็จะรู้ดีนะครับนะหรือแม้ทั้งในเพจเนี่ยจะรู้ดีอยู่แล้ว ว่าหมอแมนจะชอบออกไปซื้อกาแฟนะครับ <laughs> ซื้อชาซื้อกาแฟในวันที่สลากออกนะครับในวันหวยออกนะครับเพื่อที่จะเอาเลขคิว นะมันจะมีคิวกาแฟ คิวซื้อชาซื้ออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เป็นกาแฟนะครับแล้วก็จะถ่ายรูปคิวตัวเนี้ย มาลงให้กับ FC เป็นประจำนะครับปรากฏว่ารอบนี้นะก็ไปซื้อ ที่ร้านชาแห่งหนึ่งไปซื้อกาแฟนะครับมีขายกาแฟด้วยได้คิวมาครับ063ครับโอ้โหเลขเนี่ยสวยมากนะครับเลขสวยมากเลยนะครับ เพราะว่า63นี่เป็นเลขมงคลด้วยเป็นเลขประจำตัวหมอแมนเลยนะครับเลข63หรือ36เนี่ยนะครับชอบมากนะครับก็063เนี่ยก็ตัดเล่นก็เป็น060363นะครับแล้วก็ต้องกลับด้วยนะครับปรากฏว่า <laughs> ไปเข้าเลข06นะ2ตัวด้านบนนะครับโอ้โหเป็นไงฮะ นี่คือ ถือว่าเป็นเล็กๆน้อยๆแล้วกันเอามาฝากนะครับว่า บรรยากาศนะครับในกลุ่มหรือว่าอะไรยังไงหมอแมนจะมีอะไรให้บ้างอะไรเงี้ย นะครับก็ ทำตรงนี้นะครับมา 5-6 ปีแล้วนะรวมๆแล้วก็ 6-7 ปีหลายปีแล้วในทำคลิปนี่นะแล้วก็กลุ่มที่เปิดเนี่ยนะครับก็ร่วม 3-4 ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเข้ามานะลองมาทำความรู้จักกันก่อนนะเข้าไปเป็น community ไปอยู่ใน community นะครับที่หมอแมนและทีมงานเนี่ยสร้างขึ้นนะก็ชอบหรือไม่ชอบว่ากันอีกทีนึงนะลองไปสัมผัสดูก่อน นะครับรับสิทธิ์ในการตีเลขความฝันด้วยนะสมาชิกในกลุ่มนะครับบอกไว้แค่นี้กันแล้วกัน นะฮะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการตรวจการบ้านสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1กันยายน2567นะครับปรากฏว่า เข้าแบบ เป๊ะปังอลังการนะครับเข้าไปทั้งหมด5ราศีนะครับ3วันเกิดนะครับ5ราศี3วันเกิดนะครับเลขเด่นจากราศีก็เข้านะครับเลขยามนำโชคก็เข้านะครับเลขเด่นประจำวันก็เข้านะครับเลขที่ชอบที่สุดก็เข้านะครับ ก็แต่ในส่วนของเลขสูตรนำโชคเลขปิงปองอันนี้ก็หลุดไปนะครับเฉียดไป แต่ว่าเราสามารถเอาไปลุ้นหวยอื่นๆต่อได้นะครับ ก็หวังว่านะครับทุกท่านจะชื่นชอบก็แล้วกันนะครับใครชื่นชอบเรื่องตัวเลขนะครับก็อย่าลืมนะลองเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันมาเป็นทีมเดียวกันสนุกสนานแบ่งปันกันเรื่องตัวเลขนะครับกับกลุ่มหมอแมนพารวยและ กลุ่มเฮฮาภาษาเลขนะครับหรือถ้าท่านไม่สะดวกเข้ากลุ่มนะครับก็รับชมเนื้อหาตัวเลขต่างๆผ่านช่องทาง YouTube นะหรือ Facebook นะครับนะตรงนี้ได้เลยนะฮะแบบฟรีๆไม่ต้องเสียสตางค์นะครับ หวังว่าจะชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวพบใหม่ในคลิปต่อไปนะครับจะมีเลขอะไรมาฝากอย่าลืมติดตามกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ